วันนี้ผมพาทุกคนไปชมวัตถุมงคลของวัดเจ้าอามนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ มีทั้งกำไล มีเหรียญ แล้วก็มีเสือ มีตะกรุดนะครับ รุ่นเสาห้าพิฆาตไพรี มหาราชาโชคนะครับ เป็นพิธีใหญ่รุ่นเสาห้า ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเกจิอาจารย์ก็มากันเยอะ ตอนนั้นผมไม่มีโอกาสได้มาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชม วันนี้นะครับ ก็ถือโอกาส เดินทางและก็บอกเส้นทางมาวัดเจ้าอาม เผื่อเพื่อนๆชอบวัตถุมงคลนะครับของทางวัดเจ้าอาม มีหลายอย่างนะ มีทั้งกำไลตะกรุดไม้ไผ่ แล้วก็เหรียญต่างๆครับ ติดตามและรับชม เริ่มต้นการเดินทางนะครับ วันนี้ผมนั่งรถไฟฟ้า MRT สถานีท่าพระนะครับ ไปลงที่สถานีบางขุนนนท์นะครับ แล้วก็จะไปต่อรถสองแถวที่นั่นนะครับ ถึงแล้วครับ นี่บางขุนนนท์ครับ เดี๋ยวเราลงไป ต่อรถสองแถวนะครับ หลังจากผมลงสถานีบางขุนนนท์แล้วนะครับ รถไฟฟ้า MRT นะครับ ก็จะมารอสองแถวนะครับ ไปวัดเจ้าอามนะครับ คันสีแดงๆนะครับทุกคน มาหรือยังเอ่ย เขาบอกว่า ไปได้หลายคันนะ น่าจะผ่านตรงนี้นะครับ ต่อรถสองแถวนะครับ ราคา 8 บาทนะครับ ผ่านหน้าวัดเลยนะครับ นั่งรถสองแถวก็ไม่นานนะครับทุกคน ก็สามารถนั่งได้ทั้งรถคันสีแดงและก็สีน้ำเงินนะครับสำหรับรถสองแถว พูดง่ายๆ ผ่านหน้าวัดแทบทุกคันนะครับนั่นเห็นไหมรถ สองแถวคันที่ผมนั่งนะคันสีแดงๆนะครับนะ คันแบบนั้นเลยนะครับ หรือว่าเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะครับถึงแล้วนะครับ วัดเจ้าอามอยู่แขวงบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อยกทมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าจะมีให้เช่าบูชาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ ก็จะมี โอ้ มีเหรียญไพรีพินาศมงคลเศรษฐีเสาห้าด้วยนะครับ พิฆาตไพรี มหาราชาโชคนะครับ นี่ เป็นเหรียญอย่างนี้นะครับทุกคนนี่ โอ้มีเนื้อทองคำ แล้วก็เนื้อ ลงยาแดงนะครับเนื้อเงินลงยาแดงเนื้อเงินลงยาม่วงแล้วก็เนื้อเงินลงยาฟ้านะครับ ก็จะมี เหรียญเนื้อเงินกรรมการ เนื้อนวะ แล้วก็เนื้อนวะโลหะเนื้อดีบุก เป็นเหรียญ พญาครุฑนะครับ นี่ มี เนื้อทองแดงธรรมดานั้นก็ราคา359นะครับแล้วก็ มีเนื้อตะกั่วก็559เนี่ย จะแพงหน่อยก็จะเป็น นี่เป็นเนื้อทองนะครับนี่เนื้อทอง ก็ 80,000 กว่านะครับ 87,999 ส่วนเนื้อเงินก็ หลักพันนะครับ 2,000 กว่าเนื้อเงินแบบ ธรรมดาอย่างนี้ก็ 2,199 นะครับ ปลุกเสกตอนวันที่เสาร์5ขึ้น5ค่ำเดือน5ปีมะโรง ตรงกับวันสงกรานต์พอดีนะครับ นี่ก็คือพิธีพุทธาภิเษกรุ่นเสาห้า พิฆาตไพรีมหาราชาโชคนะครับ นี่โอ้เกจิอาจารย์ก็มาร่วมปลุกเสกกันเยอะนะครับ ถือว่าเป็นพิธีใหญ่นะครับ มีกำไลพิรอดด้วยนะทุกคน นี่เรียกโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มีแบบไหนเหลือมั่งนะครับ เป็นพระยอดธงแล้วก็พญาครุฑ นามะปางปาฏิหาริย์นะครับ รุ่นแรกวัดเจ้าอาม แล้วก็มีเหรียญท้าวมหาพรหมมั่งมีสีสุขเสาห้า พิฆาตไพรีมหาราชาโชคนะครับ นี่ เหรียญก็จะเป็นเหรียญพระพรหมนะครับนี่มีแบบนี้ด้วยนะทุกคน โอ้สวยนะ ราคาก็ เนื้อทองแดง รมดำก็จะ359นะครับก็ไล่มาตามราคา เนื้อเงินก็หลักพันนั่นแหละครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ารุ่นนี้จะ เหลือเยอะไหมนี่มีเสาห้าพิฆาตไพลีก็จะเป็น มีเหรียญพิฆาตไพลีมงคลเศรษฐี เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ท้าวมหาพรหมมั่งมีสีสุขนี่ แล้วก็มี เสือมหาเฮงวัดเจ้าอาม ก็มีกำไลพิรอดนะครับวิรูปัก โหมหาสมบัตินะครับ นี่ แล้วก็มีตะกรุดไม้ไผ่ตันมหาอุด นี่ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคล รุ่นใหม่ของทางวัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาในปัจจุบันนะครับนี่เป็นตะกรุดไม้ไผ่ดิน เลี่ยมสแตนเลสสร้าง200ดอกนะครับ ราคา ก็มีตั้งแต่359แล้วก็มีตะกรุดไม้ไผ่ ตันนะครับเลี่ยมเงิน ชุบทองฝังเพชรสร้าง200ดอกนี่559นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะ ไม่เอากรอบเอาแต่ตะกรุดไม้ไผ่อย่างเดียวก็259นะครับนี่259นะครับ แล้วก็มีเหรียญพระเจ้าตากสินเนื้อทองแดงมันปู299นะครับ แล้วก็มีพระเจ้าตากสินเนื้อทองแดงรมดำ299นะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ราคาก็299เท่ากันนะครับตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นเสือมหาเฮงเนื้อทองแดงนี่ สร้าง 1,000 องค์เองนะครับ599นะครับนี่เสือมหาเฮงนี่599นะครับ นี่ราคา ระหว่างเนื้อทองทิพย์กับเนื้อทองแดงก็ราคา599นะครับ ส่วน เสือมหาเฮงเนื้อตะกั่วและก็ เนื้อชนวนนะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ก็899นะครับ นี่เป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ ส่วนเสือมหาเฮงครับ กรรมการแล้วก็เสือมหาเฮง เนื้อนวโลหะกรรมการนี้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้หมดแล้วนะครับจะเหลือแค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญพิฆาตไพรี เนื้อนวะ พลายเงิน สร้าง108องค์นะครับ 3,299 มีเหรียญพิฆาตไพรีเนื้อนวะโลหะ กรรมการสร้าง108องค์เองนะครับ 1,699 นะครับ นี่ทุกคนเป็นเหรียญที่สวยเหมือนกันนะ เป็นแบบพญาครุฑ นี่ส่วน เนื้อต่างๆนะครับ เนื้อ เหรียญ พิฆาตไพรีเนื้อดีบุกนี้สร้าง500องค์ก็ 1,999 นะครับมีเนื้อดีบุก แล้วก็เนื้อชนวนมวลสารเนื้อตะกั่ว ก็จะ ราคาแตกต่างกันนะครับ ถ้าเนื้อ ตะกั่ว พลายทองนี้ก็899นะครับนี่ ก็มีราคา ตั้งแต่หลักพันแล้วก็หลักร้อยนะครับนี่เป็นเหรียญนะครับ นี่คือราคา ในปัจจุบันนะครับ ส่วน เนื้อทองทิพย์แล้วก็ เนื้อทองแดงนี้359นะครับ เป็นเหรียญเนื้อตะกั่ว ก็599นะครับ เนื้อตะกั่วหลังเรียบนี้ก็ 1,699 นะครับสร้างจำนวนไม่เยอะนะครับสร้างอย่างละ500เหรียญ ส่วน เนื้อตะกั่ว และก็เนื้อทองทิพย์เนื้อทองแดง สร้าง 1,000 องค์นะครับ ตอนนี้ทางวัดก็ยังมีให้เช่าบูชาอยู่ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาก็มากันได้เลยนะครับก็มีกำไลพิรอดนะครับ วิลูปักโขมหาสมบัตินะครับ ก็สร้างอย่างละ500วงนะครับ บูชา599แล้วก็ เนื้อนวโลหะ กรรมการสร้าง108วงเองนะครับ แล้วก็เนื้อชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์สร้าง500วง ส่วนเนื้อนวโลหะ กำไลพิรอดนะครับ 2,199 ส่วนเนื้อชนวนมวลสารนะ500วงบูชา899นะครับ ส่วน เนื้อเงินก็ 3,299 แล้วก็มีเนื้อชนวนชุบ พิงเกิลนะครับสร้าง99วงก็ 1,299 นะครับ ส่วนเหรียญที่เป็น เนื้อเงินนะครับ คือเหรียญพิฆาตไพรีเนื้อเงินก็ ราคา 2,000 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มี เนื้อเงินลงยาอย่างนี้ก็ 2,799 ก็สร้างไม่เยอะนะครับ สร้างอย่างละ 99 องค์เองนะครับสำหรับเหรียญ พิฆาตไพรีเนื้อเงินกรรมการนะครับ สร้างจำนวนไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีเหรียญท้าวมหาพรหมนะครับ ก็ราคา เนื้อเงินลงยาก็ 2,799 นะครับนี่เนื้อเงินลงยาสวยมากนะครับ ราคาก็อยู่หลักพันนะครับจำนวนสร้างไม่เยอะนะครับ สร้างแค่ 99 องค์เองนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีนะครับ มีหลายเนื้อนะครับสำหรับ เหรียญท้าวมหาพรหมนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองทิพย์หรือว่าเนื้อทองแดงก็สร้าง จำนวน 1,000 องค์เองนะครับ 359 นะครับ ถ้าเป็นเนื้อธรรมดา แต่ถ้าจะเป็นเนื้อเงินก็ 2,000 ขึ้นไปนะครับ นี่ก็คือ เหรียญรุ่นใหม่เสาห้าพิฆาตไพรี เขาก็จะปลุกเสก2 วาระนะครับ ที่วัดเจ้าอามนะครับ แล้วก็เลิกอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์นะครับ ส่วนเหรียญยอดธงและพญาครุฑ นามะปางปฏิหารรุ่นแรกวัดเจ้าอาม มหาราชาโชคสมปรารถนา เสริมอำนาจณได้เงินณได้ทองณเจริญณร่ำรวยก็ยังมีอยู่นะครับนี่ เป็นเหรียญ พญาครุฑและก็ยอดธงนะครับ ก็ยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะครับนี่ เป็นพญาครุฑปี66นะครับทุกคน ราคาก็ อยู่ที่เนื้อเหมือนกันนะครับ นี่ครับ พญาครุฑรุ่นมหาโชค สมปรารถนาวัดเจ้าอามปี66นะครับ ราคาก็มีตั้งแต่ 4,500 นะครับ แล้วก็ 899 นี่ครับ ราคา และถ้าเป็นเนื้อธรรมดาเช่นเนื้อทองทิพย์ เนื้อพราวลุงอย่างนี้ก็ 499 นะครับ เกี่ยวกับ มหา ราชา โชคสมปรารถนานะครับ เป็นพญาครุฑและก็เหรียญพญาครุฑนี่ก็ 299 นะครับ ส่วนเนื้ออัปปาก้า เนื้อโลหะ เนื้อชนวน ก็ราคา ไล่ไปตั้งแต่ 299 แล้วก็ 399 499 นะครับ อยู่ที่เนื้อของ แต่ละเหรียญนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกัน ส่วนนี้เป็นช่ออย่างนี้ก็ 8,999 นะครับ มีเหรียญพระราหู เหนือดวงปี 2560 นี่ก็ 400 นะทุกคนนี่ แล้วก็มีสมเด็จชินบัญชร รุ่นจักรพรรดิเนื้อยาจินดามณีนะครับ ก็ 4,000 บาท เอ้ย 1,000 นะครับ 1,000 ไม่ใช่ 4,000 นะครับ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็มีเหรียญเงินกรรมการเล็กนี่ก็ 7,000 สมเด็จชินบัญชร รุ่นจักรพรรดิ 299 กริ่งพระเจ้าตากก้นเงินนี้ก็ราคา 15,000 นะครับ สมเด็จ ทิพย์มงคล วัดเจ้าอาม 999 แล้วก็มี นวะแก่ทองคำนะครับ เป็นพระพิฆเนศนะครับ มีราคาตั้งแต่ 5,000 แล้วก็เหรียญเล็กก็ 4,500 เหรียญเงินก็ 3,500 นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนั้น 3,500 นะครับ หลวงปู่ทวด 999 นะครับ แล้วก็มีพระกริ่งนะครับนี่พระกริ่งรุ่น เก่าๆนะครับ ของทางวัดเจ้าอามก็ราคา 12,000 บาทนะครับ แล้วก็พระเสา นาคปก 699 แล้วก็มีนางกวักปิดทอง 699 เจ้าสัว เกี่ยวกับค้าขายนะครับ นี่ 699 นะครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็มีพระกิ่งเจ้าตากนี่ก็ 499 อยู่ที่เนื้อนะครับ อยู่ที่เนื้อ เป็นเนื้อทองเหลืองก็ 499 เนื้อดีบุกนี่ก็ 1,000 นะครับ แล้วก็พระชัยวัฒน์ก็ 999 บาทนะครับ เป็นสมเด็จไม้ช่อฟ้าก็ 10,000 บาทนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญพระเจ้าตากนะครับ เหรียญเงินใหญ่นะครับ ก็ 2,500 นะครับ พระขุนแผนก็ 1,500 นะครับ วัตถุมงคลของทางวัดเจ้าอามก็มีหลากหลายนะครับ มีปู่ชีวกเนื้อไม้นี่ก็ 200 นะครับ ปู่ชีวกเนื้อวาสนาจินดามณีก็ 300 นะครับ หลวงปู่ทวดนี่ ราคาไล่ไปตั้งแต่ 200 แล้วก็ 300 นะครับ แล้วก็ 500 นะครับ ก็มี เจ้าสัวมหาเศรษฐีนะครับ 399 นะครับ สมเด็จพิมพ์ต่างๆ นี่ก็ราคา 300 นะครับ พระขุนแผน 100 นะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลของทางวัดเจ้าอามนะครับ เพื่อนๆมาเดินทางมาทางวัดเจ้าอามก็มาเช่าบูชาได้นะครับ มีทั้งรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่ารุ่นเสาห้าก็ถือว่าเป็นรุ่นล่าสุดนะครับ ที่ทางวัดมีให้เช่าบูชา บางรุ่นก็หมดไปก็มีนะครับ บางรุ่นก็หมดไปนะครับ นี่คือ เสาห้าพิฆาตไพรีมหาราชาโชคนะครับ วัดเจ้าอามเขตบางกอกน้อยนะครับ กรุงเทพมหานคร ถือว่าวงการพระใหม่มาแรงต้นปี 2567 ต้องยกให้วัดเจ้าอามบางขุนนนท์กรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปกราบขอพรนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ ภายในโบสถ์นะครับ นี่ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะมี รูปจำลองพระแก้วมรกตนะครับ และก็ ด้านบนเป็น พระพุทธศิลามหามงคลลาภผลคุณทวีนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น รูป ของ เสด็จพ่อนะครับ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ โน่นทุกคนหลวงพ่อเขาเรียกว่าหลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโต นี่ครับทางขึ้นเราก็สามารถมาปิดทองได้นะครับ เป็นพระพุทธศิลามหามงคลลาภผลคูณทวีนะครับ หรือหลวงพ่อโตนะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่วัดเจ้าอามนะครับ ที่คนมาขอพร นี่ครับ สามารถมาปิดทองได้นะครับ หลังจากผมพาเพื่อนๆกราบหลวงพ่อโตที่ในโบสถ์แล้วนะครับ แล้วก็พาชมวัตถุมงคลเหรียญไพรีพินาศ แล้วก็ เรียกง่ายๆว่า รุ่นเสาห้านะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น เรียกได้ว่าสายเทพนะครับ นี่ครับ ถ้าใครชอบ วัตถุมงคลสายเทพก็ต้องมาด้านนี้นะครับ อยู่คนละฟากกัน แต่วัดเดียวกันนะครับ วัดเดียวกันครับ นี่ครับ ใครชอบสายเทพก็จะข้ามมาอีกฟากหนึ่งนะครับ เป็นของ อาจารย์ลักษณ์นะครับนี่ ก็จะเป็นวัตถุมงคล ออกแนวสายเทพนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีพระกิ่ง พุทธศรีหิงนะครับ ก็มีราคาตั้งแต่900นะครับ เป็น เหรียญต่างๆนะครับ ก็จะมี บรมฤาษีอย่างนี้ครับนี่ เพื่อนๆก็สามารถมา ชมมาเช่าบูชาได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ จะมี สีผึ้ง มหาเสน่ห์อย่างนี้ก็299นะครับ มีเหรียญต่างๆนะครับ นี่มีเหรียญต่างๆ เป็นเกี่ยวกับเทพนะครับ ตรงนี้ด้านนี้นะครับ ก็มา กราบขอพรและก็เช่าบูชาได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ สายเทพสายมู ก็ต้องตรงนี้เลยนะครับนี่ เช่าบูชาได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม สรุปแล้วนะครับก็คือถ้าเพื่อนๆจะมาเช่าวัตถุมงคลของทางวัดเจ้าอาม ก็จะอยู่ด้านโบสถ์ของหลวงพ่อโตนะครับ แต่ถ้าชอบสายมูสายเทพก็จะข้ามมาฝั่งนี้นะครับ เป็นวัตถุมงคลของอาจารย์ลักษณ์นะครับ ก็อยู่ที่ความชอบความศรัทธาของแต่ละคนนะครับ วันนี้ผมก็มา นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ